สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิดาธนพรสิทธิโภคิน ชั้นป สี่ทับหก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรธนโคสิทธิโภคิน ชั้นป สามทับสี่ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันค่ะ
โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสในตระกูลโคโรนาไวรัส แต่เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งพบการระบาดในช่วงปี สองพันสิบเก้า
ดังนั้นทางองค์การอนามัยโลกจึงได้ตั้งชื่อโรคติดต่อชนิดนี้ใหม่อย่างเป็นทางการ โดยมีชื่อว่าโควิด สิบเก้า โดยมีช่องทางการติดต่อคล้ายกับโรคไข้หวัดทั่วๆไป คือติดต่อผ่านทางตา จมูก ปาก
อาการมีไข้สูง สามสิบแปด องศาขึ้นไป ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบง่าย
วิธีป้องกันตนเอง หนึ่ง หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ สอง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน สาม ไม่อยู่ในที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร
สี่ ไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ห้า ทานอาหารที่มีประโยชน์ปรุงสุกใหม่ทุกครั้ง หก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะเพื่อนๆก็ได้ทราบข้อปฏิบัติง่ายๆหกข้อไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ